เราควรพูดกับเขาตรงๆว่าให้เขาพูดกับเรามาว่าไม่โอเคกับเราแล้วค่ะครูผู้ชายไม่พูดหรอกครับครูบอกเลยนะครับจะพูดทำไมอ่ะพูดแล้วตัวเองดูไม่ดีนะครับมีใครอยากจะพูดให้ตัวเองดูไม่ดีนะครับคุณดูประพฤติกรรมเขานะครับก็พอแล้วนะครับคุณไม่ต้องฟังคำพูดนะครับครูบอกเลยว่าไม่มีใครนะครับที่จะบอกว่าฉันไม่ดีฉันไม่ดีฉันไม่ดีฉันไม่มีคุณลองไปถามนะในเรือนจำนะครับในคุกนะครับคุณลองไปถามเลยนะครับว่าเขาทำผิดอะไรไหมนะครับไปถามเลยครูบอกเลยว่า 90% บอกว่าฉันถูกฉันไม่ได้ทำผิดนะครับเขาจะมีเหตุผลเขาไม่ทำผิดฉันปล้นเพราะอะไรฉันไม่มีกินไงนะครับฉันเลยปล้นนะครับสำหรับฉันคือไม่ผิดนะครับไม่มีใครนะครับไม่มีใครอยากยอมรับความผิดนะครับดังนั้นคุณจะให้ใครบางคนอยู่มาบอกคุณว่าเขาผิดมันน้อยนะครับอาจจะมีนะครับแต่ครูบอกว่าเลยน้อยนะครับวิธีการนะครับที่ครูบอกไงว่าผู้หญิงเรานะครับ ผู้หญิงเราตกหลุมรักด้วยคำพูดนะครับคือคุณนะครับคุณต้องใช้สตินะครับแล้วก็ดูพฤติกรรมเขาเท่านั้นเองพฤติกรรมมันเป็นตัวบอกดีที่สุดนะครับถึงแม้ปากเขาจะบอกรักเราโอ้ฉันจะแต่งงานกับคุณฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเลิกกับแฟนแล้วเนี่ยอยู่กันเพื่อลูกตอนนี้ยังไม่พร้อมเดี๋ยวขอเวลาตั้งตัวหน่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ข้ออ้างทั้งนั้นนะครับให้ดูการกระทำนะครับรักคุณที่สุดเลยแต่ว่าเวลาไม่สบายมันไม่เคยโผล่หัวเลยนะครับเวลาเราไม่สบายมันโทรมาบอกว่าถ้าอยู่ไม่ได้ไกลกันนะครับโทรมาบอกว่าไปซื้อยานะตัวเองเนี่ยเป็นห่วงนะนอนพักเยอะๆนะ แต่มันไม่เคยมานะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เขาไม่เคยพูดรักคุณเลยนะแต่พอเขารู้ว่าคุณไม่สบายเขารีบวิ่งมาหาคุณนะเขาซื้อยามาให้คุณเขาพาคุณไปหาหมอเขาอยู่กับคุณคอยดูแลคุณคอยเช็ดตัวคอยซื้อข้าวคอยป้อนน้ำข้าวป้อนน้ำให้คุณกินนะครับอันนี้แหละคือคนที่รักนะครับเขาไม่ต้องพูดเลยก็ได้นะครับแล้วคุณก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปบอกให้เขาว่าพูดว่าเขารักคุณเพราะว่าการแสดงนะครับการแสดงออกมันบอกอยู่แล้วคุณอยากได้คำพูดหรือการกระทำแหละอ่ะคุณเลือกเอาเนาะนะครับ
ใครมีคำถามเกี่ยวกับความรักนะครับก็สามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูกดลิงก์นะครับแล้วก็สามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ